เลยครับ
เออหนูคิดสองร้อยห้าสิบบาท
ที่สองร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยสี่ร้อยคนละตีเฉลี่ย
อืมบนนี้เท่าไหร่กัน
สี่ร้อยห้าสิบบาท
บนร้อยห้าสิบบาทนะ
ค่ะ
วันนี้นะครับไม่อยู่ในแผนอีกแล้วนะครับจู่ๆผมก็มาโผล่ที่ตลาดนัดท่าซอนะครับ อย่างเนี้ยเปิดมาแล้วปีกว่าๆและเสน่ห์ของตลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีที่ให้เรานั่งกินมีเพลงให้นั่งฟังด้วยนะครับใครอยากร้องเพลงก็สามารถที่จะร้องได้นี่คือเสน่ห์ของตลาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่นานก็จะกลับมาคึกคัก อีกรอบหนึ่งเพราะมันมีความลงตัวเวลาที่เราไปตลาดเนี่ยถ้าหากเราสามารถที่จะ ซื้อกินแล้วมีที่นั่งกินแบบสบายๆแบบเนี้ย เจอขนมดีๆด้วยนะครับ
นี่อร่อยอร่อย
นี่อร่อยเมื่อกี้อันนี้ผมซื้อกินแล้วอร่อยดี
นี่ก็อร่อย
นี่อร่อยครับ อันนี้คือเป็นแม่ค้าที่ยังยืนหยัดอยู่ที่นี่นะครับซึ่งก็ถือว่า
นี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยแต่ก็ให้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 เขาใช้
ถือว่าถือว่า ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชมตลาดนะครับถ่ายนะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยนี่คือผู้จัดการนะครับนี่ผู้จัดการครับ และนี่คือเขาเรียกว่า ผู้ประกอบการโอท็อปที่ยืนหยัดอยู่ที่นี่ที่ตลาดท่าซอนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลที่นี่นะครับ <laughs> เราอยู่ตลาดครับอันนี้คือไข่ไข่นะครับ อ่า basic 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 อันนี้ก็ อันนี้ผมดูไปละ ข้าว ข้าวไร่ดอกคา ข้าวกล้องข้าวไร่ดอกคานี่คือจะมีที่นี่ที่เดียวที่ท้ายเหมือง
ของให้เหมือนกับอ่ากับอำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับ
มีอยู่สองแห่ง
มีมีอยู่สองแห่งนะครับ อันนี้ข้าวข้าวกล้องเพาะ เพาะงอก
ของอำเภอ
เขาบอกว่าข้าวเหล่านี้วิตามินยังเยอะอยู่กินแล้วทำให้สวยวันสวยคืนนะครับ <laughs> อันนี้เป็นสินค้า สินค้าตะกร้าหวาย
ค่าพลาสติกค่ะ
พลาสติกพลาสติก ขายดีไหมครับ
ขายได้เรื่อยๆค่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมจะเจอขายในที่ตลาด เจอที่ตลาด
ค่ะ
ตลาดนัดต่างๆนะครับเป็นของคนไทยเหมือนเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถัดมาก็เป็นตะกร้านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ เขาเรียกว่าผู้มีอิทธิพลที่นี่นะครับแนะนำสินค้าพาเราไปดูนะครับ
<laughs> ฝั่งบน
คุณ คุณก็อยู่ฝั่งนู้นผมก็อยู่ฝั่งนี้
ค่ะเอ่อฝั่งบนนี่จะเป็นสินค้าเป็นจักสานนะคะ
จากสาร
จักสานเส้นพลาสติกนะคะ เป็นคนในชุมชนเป็นผู้ผลิตนะคะ
ผู้ผลิต
แล้วก็เราจะเอามาจำหน่ายอยู่ที่ตลาดนัด
อืม
ท่าซอค่ะ มาท่าซอค่ะ
อืม ครับพาดูเรื่อยๆครับอันนี้ยังว่างอยู่นะครับ
ว่างค่ะ
เอ้ยการมาขายที่นี่นี่ยากไหมครับต้องมีการเสียค่าบำรุงอะไรบ้างไหมครับหรืออย่างไร
เอ่อ ตอนแรกเสียค่ะ ตอนแรกเสียมีการมีค่าใช้จ่ายในการเสียแผงละหนึ่งร้อยบาท
อ่า
เอ่อเป็นสินค้าโอท็อปจะเป็นแผงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทถ้าถ้าเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ยก็จะห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นสินค้าชุมชนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะประมาณร้อยหนึ่งถือว่าถูกมากเลยต่อวันเนาะ
ใช่ค่ะต่อวันค่ะ
ต่อวัน ต่อวันอันนี้
ถ้าเป็นพวกอาหารทานเล่นแบบนี้เหมือนกับหน้านั่งหน้าเวทีก็จะขายดีมาก
อือฮึ ขายดีมาก
ก็คือคนจะซื้อแล้วก็ไปนั่งทานได้เลย
นั่งนั่งทานกันได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ยังว่างอยู่โอ
ฝั่งนี้เป็น้
อันนี้คือเป็นผ้าสวยนะครับ
ค่ะ
ถ้าต้องมองเป็นทิวนี่สวยมากเลยนะครับอันนี้ผืนละสองร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผ้า
อันนี้เป็นผ้าอะไรเอ่ยครับ
ผ้าพันอินโดค่ะ
ผ้าอะไรนะครับอันนั้น
ผ้าพันอินโดค่ะ ประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ
ผ้าพันอินโดเราสามารถไปตัดชุดอะไรได้ไหม
ค่ะ ตัดชุดได้ ตัดชุดเซ็กได้ ตัดผ้าถุงสำเร็จได้ค่ะ
ผ้าถุงสำเร็จรูปได้โอ้สีอันนี้คือผืนละสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
จริง
สองเมตรครึ่งค่ะ
สองเมตรครึ่ง
ปกติของของตลาดนัดท่าซอนะคะการแต่งกายจะเป็นใส่เสื้อกุยเฮงกับกางเกงโจงกระเบน
กางเกงโจงกระเบน
แต่ว่าพอลูกค้าไม่ค่อยมีแม่ค้าก็เลยเปลี่ยนสไตล์กันตามสบาย
ก็เลยแต่งตัวตามตามสบายสบายเดี๋ยวพอพอพอแม่ค้ามาเยอะลูกค้าก็ต้องแต่งตัวตามตามเทีม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตามกฎของตลาดค่ะ
ตลาดครับ
ค่ะ
อือหือแต่ราคาดีมากเลยนะ
อันนี้ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผ้าปาเต๊ะค่ะ
ผืนละสอง
เป็นกราเจ้าหญิงค่ะผืนละสองร้อยบาท
ผืนละสองร้อยบาทนี่ยาวเท่าไหร่สองเมตรหรอ
สองเมตรค่ะ
สองเมตรแต่ที่แน่เสร็จผมแน่ละไม่ได้ไม่ได้ก็เป็นหนึ่งอันนี้ร้อยแปดสิบ
ค่ะ อันนี้ร้อยแปดสิบค่ะ เป็นผ้าพันผ้าปาเต๊ะเหมือนกันค่ะ
ผ้าบาเต้ผืนยาวเหมือนกัน
หน้ากว้างสองเมตร
สองเมตร
ค่ะ
อืมโอ้นี่สีสวยนะสีดำอันนี้ก็ดำ
ค่ะ
นี่ตัดเสื้อโอ้มันเป็นเสื้อผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
เป็นผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายใส่ก็ได้ค่ะ
ผู้ผู้ชายอะไรก็ได้ผู้ชายก็ดี
ค่ะ สีเขียวสวย เพราะว่ามันไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมี
จำหน่ายใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าออกถ้าออกถ้าไปตัดเสื้อจะออกออกแนวไหนดีเนี่ย
จะเป็นแนวเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต
ของผู้ชาย
ถ้าเป็นเสื้อซาฟารีได้ไหมครับ
ส่วนมากของพัฒนาชุมชน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามว่าเราทำเป็นแขนยาวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะ
แต่ว่าไม่น่าเอ่อแขนยาว แขนยาวไม่น่าจะพอนะคะ ผ้าเพราะว่าประมาณสองเมตรครึ่งถึงจะได้
อ๋อสองเมตรถ้า
อันนี้มันเป็นสองเมตร
ถ้าเราซื้อสองผืนก็ได้เลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะสองเมตรถ้าเสื้อแขนสั้นได้
<laughs> สองเมตร แขนสั้นได้ใช่ไหม
ค่ะ แขนยาวไม่น่าจะได้ค่ะ
แขนยาวน่าจะได้นะครับโอ้โหสนใจไหมครับสนใจไหมครับ
อัญเชิญมาได้นะคะที่ตลาดนัดท่าซอนะจ๊ะ
อ่า ตลาด อันนี้คืออันนี้คือเมตรอ่า
สองเมตรค่ะ
สองเมตร
ค่ะ
สองเมตรอันนั้นคือถ้าอันนี้ถ้าคือตัดเสื้อแขนสั้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแขนยาวนี่บุดบิดไหม
วิดค่ะ วิดค่ะ ถ้าคนร่างเล็กอาจจะได้
จะตั้งได้จะได้ฮะ
นี่ค่ะสองเมตร
โอ้สองเมตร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 
สีสวย
สีสวยมากลายดีมากนะ
ค่ะ
โอเคผมบอกผืนนี้นะเราก็ได้ผ้าสองผืน ขิงไข่ซึ่งเป็นสินค้าของชุมชนนะครับคือมั่นใจได้ในความปลอดภัยเพราะว่าผู้มีอิทธิพลของเราเอ้ยลืมถามชื่อครับพี่อะไรครับ
พีเอสค่ะ
พี่แอดท้ายเหมืองนะครับผู้มีอิทธิพลของที่นี่ถ้าอยากจะมาถ้าอยากเอางี้ เป็นการเป็นงานเลยถ้าใครอยากจะมาขายของที่นี่คนพังงาหรือคนต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถติดต่อพี่ได้
ค่ะติดตามทางเพจของตลาดนัดท่าซอได้นะคะ
อืม จำหมายเลขโทรศัพท์เองได้ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์เองใช่ไหม
อ่าได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นโทรศัพท์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อพี่แอดท้ายเหมืองมาติดต่อขายของโทร
ศูนย์แปดเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดหกหกเก้าค่ะ
อ่าโอเคจะเบอร์ตามท้ายนี้เราติดต่อมาได้เลยนะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดค่าโทรด้วยนะ <laughs> ขอบคุณพี่แอดท้ายเหมืองมากนะครับ
ไม่คิดค่ะ ค่ะถ้าติดตามสินค้าก็ติดตามทางเพจตลาดนัดท่าซอค่ะ
เพจ ตลาดนัดท่าซอถ้าใครอยากได้ข้อมูลละเอียดเพิ่มเติมอยากเห็นบรรยากาศของร้านนอกจากในในช่องของเราแล้วนะครับก็ดูได้ที่อ่าเพจตลาดท่าท่าซอ
เพจตลาดนัดท่าซอค่ะ
ย้ำเลยว่าเปิดทุกเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เวลา
ตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาค่ะ
นาฬิกา ทั้งวันเลยนะครับ
ค่ะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
มีน้ำพริก
พริกกะปิ
พริกกะปิอันนี้ก็มี ผักหวานไหม
กะปิค่ะ เหนียว
ผักหวานป่า
ค่ะ
เดี๋ยวนะ คล้ายๆทางทางทางอีสานนี่ครับเหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือน ใบมันจะคล้ายแต่อันนี้มันใบมันจะบางกว่า
มันจะคล้ายไม่ไม่ บางกว่า
ค่ะของอีสานมันจะใบหนา
ใบหนา
ที่เขาพาไปทำก๋วยเตี๋ยวผักหวาน
ก๋วยเตี๋ยวผักหวาน
เกาเหลาผักหวาน
อืม
แต่ทางฝั่งภาคใต้จะ
ครับ อ่า
เขาเรียกแกงเลียงผักหวานแต่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ของเราจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมจีนดีมีทั้งสองอย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้างั้นเตรียมขนมจีนไว้ให้สองจานนะครับ
อันนี้อันนี้เป็น
อาหารตามสั่งขนมจีนอยู่ฝั่งไหนครับ
เป็นเหลือทอด
อันนี้น้ำเทียนทอด
ทอดเหลือทอดก็มีใบเล็บครุฑ
เนื้อทอด แบบเล็บครุฑ
ใบ
ผักหวาน
ผักหวานชวผักหวานปลา
ชาพูอันนี้ผักหวานปลาหวานปลาทอด
กินกันได้สดๆร้อนๆเลยนะครับมีที่นั่งกินสบาย
เออ
รีบ
อือหือ
รีก็ทอดได้
ปอปีกล้วย
ค่ะ
อือหือ เดี๋ยว อันนี้คือ ผักเมียงผักเมียง อันนี้ไง อันนี้ คือ สับสลาย จากนั้นผมเตรียมไว้ให้ผมก่อนนะครับ ขนมจีนสองถ้วย เอาโอเค ขนมจีนหนึ่งถ้วย
มีน้ำมะพร้าวด้วยนะ
แล้วก็เตี๋ยวหนึ่งถ้วย
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำมะพร้าวถ้วย ไว้ผมอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตำสลัด
ตำสลายได้ครับ อันนี้ตำสลายฮะนี่อ๋อแบบนี้ฮะนี่ตำสลาย
ใช่ค่ะเป็นตำเป็นพวง
อืม อือหือ อือหือ สลายทะเล อ่า ส่วนนั้นก็ไปดูยาย โอ้
ของยายขาย
ก็ยัง
ปลาเนมปลาเนมปลาเนมโบราณ
คือถ้า ถ้าใครไม่อยาก มาซื้อของก็มากินอาหารเที่ยงที่นี่ได้
ได้ค่ะอันนี้เป็นปลาเนมค่ะ
มี ปลาปลาแหนมปลาแหนม
ปลาเนมโบราณนะคะ
ปลาแหนมอ่ะแกะดูเลยไหม แกะ
ให้ดูนะคะ
แกะแล้วก็ซื้อเลย
ค่ะ
เอาปลาแหนมโบราณ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่าโอเค เดี๋ยวยายผมเอากล่องนี้เด็กตัวนี้นะ เดี๋ยวไปประจัดมาให้ผมตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะโอเค โอเคครับ อ่ามา มานี่ เดี๋ยวเตรียมไว้เลยนะ
We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
เพราะมันคือ
อ่าตอนนี้
มันเล้งเกินเนี่ยลูก
อันนี้หนึ่งหนึ่งกระป๋องนะครับหนึ่งกระป๋องครับเอาหน่อไม้หน่อไม้ในกระป๋องครับ
หนึ่งกระป๋องนะ
อ่าเก็บได้นานชะอมที่บ้านปลูกแล้วนะครับ
มีขนมจากด้วยนะขนมจาก
ขนมจาก
นี่นะ อร่อยด้วยค่ะ
อันนี้ขนมจากนี่ม้วนเท่าไหร่นะครับ อ่าขนมจากด้วยนะครับอันนี้เราจะเอาขนมจากด้วยนะครับ สแกนได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้ทันสมัยมาก
ตามคำขอของอุทิศครับรักคนชื่อน้อย We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to
ที่นี่นะครับตลาดก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับโดยว่าตอนเที่ยงแบบนี้ เรามีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะครับแล้วก็มีอาหารการกินที่เรียกว่า อุดมสมบูรณ์ หมดเนี้ยไม่ถึงสองร้อยเลยนะครับเนี่ยหมดเนี้ยผมบอกว่าค่อนข้างที่จะได้เยอะมากราคาไม่ถึงสองร้อยอาหารบ้านๆพื้นบ้านอร่อยอร่อย รสรสชาติ ผมชิมละทุกอย่างรายการแซ่บปัดหมดเลยครับ ที่นี่นะครับมีห้องน้ำสะอาดด้วยถ้าผมชอบใจมากก็คือ มีที่ล้างมือ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ น้ำสะอาด มีที่ล้างจานด้วยฮะเห็นไหม ไอ้นี่ต้องล้างจานกินด้วยกัน โอเคครับ โอ้วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เซอร์ไพรส์ตัวเองมากๆเลยมาเจอสถานที่ที่เราชอบประมาณสไตล์นี้แหละ เป็นตลาดบ้านๆที่อยู่ตามชนบทนะครับแต่ตรงนี้อยู่ท่ามกลางสวนปาล์มครับ แล้วก็ บอกเลยว่าตลาดที่นี่ จัดด้วยสวยงามมากๆเลยสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีที่แบบห้องน้ำที่ล้างมือขยะ ภาพรวมตลาดนี้ผ่านนะครับ เสียดายครับถ้าใครยังไม่ได้มาเสียดายครับที่แม่ค้าคนไหนยังไม่ได้มาค้าขายที่นี่นะครับ ผมยอมรับว่าตลาดที่นี่จะต้องปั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 งเลยครับตลาด ท่าซอ อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ